โอเคนะครับ ก็วันนี้ผมมีอะไรจะมาฝากชาวชาว
Socialcam
ชาวโซโซเชียลนะครับ ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็ออกมาจากส่วนลึกๆของผมนะครับ ก็เอานะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วนะครับ
ตัวท่านอย่างมากมาย
โอเคครับ
ผู้นำที่พูดเสียงดังๆแม้เรา
อ่า
พี่กนาครับพี่กนาครับ
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
พี่กนาครับเราสมัครค่ายตรงไหนครับ
เราสมัครค่ายข้างหน้าครับ
อ๋อแล้วเราสมัครเป็นแฟนตรงไหนครับ
อย่างนี้
มีมุกเดียวมีมุกเดียวมีมุกมีมุก
อัดแล้วอัดแล้ว
เราเราจะไปสู้พวกนะฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เชียงใหม่เราไม่ยอมแพ้ ขอไปอยู่ด้านหลังแล้วทำอย่างนี้ได้ไหม
ไปเลย ไปเลยไปเลย เดี๋ยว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 พี่ไม่ถ่ายได้นะ
วันวันนั้น วันนั้นพี่ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ครับผม
เขาถามพี่ว่าพี่มองหน้าเขาทำไม
อ๋อได้ไหมครับ
พี่บอกเขาว่าพี่แค่อยากพักสายตาครับ
ครับผมเอาไปเอาอีกคนหนึ่ง
นี่มีมุก เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้เวลาเข้ามหาลัยอ่ะ มันมีคอนเซปต์ว่ามาก่อนเป็นพี่มาทีหลังเป็นน้องมาพร้อมกันเป็นเพื่อน
ครับ
พี่ก็งงว่าแล้วเราเกิดมาเมื่อไหร่ถึงจะได้เป็นแฟน
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายนะฮะ
เออ
พี่ครับพี่ครับสมัครค่ายนี่ไปทางไหนครับ
อ๋อไปทาง
อ๋อครับเราสมัครเป็นแฟนนี่ต้องไปทางไหนครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแป๊บนึงนะเออถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ที่น้ำรู้ไหมไม่ดาวอยู่บนฟ้า ถ้ามันอยู่บนพื้นดินมันจะสวยน้อยกว่าที่น้ำไง